คุณเมื่อวานมันมีรูปอู้ตายแล้วดูทั้งวันเลยริคกี้
อะไร อะไร
มาร์ติน
อ๋อ
ใครอ่ะ
รู้จักไหมคะ One
โอ้โห
go three baby เร่เร่เร่
เออเออเอออันนี้อันนี้รู้จักสิรู้จักอ่ะเล่าเล่า
รู้จักไหม ริกกี้มาร์ตินหล่อมากแซ่บมากคือเขาเนี่ย คือกิมได้ดูคลิปที่เขามีการประมูล
เออ
จูบของริคกี้ มาร์ติน
ค่ะ
อืม
จูบแบบไม่ใช่จูบแบบแบบอย่างนี้นะพี่ย่า
จูบยังไง จูบยังไง
จูบขนาดไหนว้ายว้ายนี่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 
จูบแบบ อย่างนี้
เฮ้ย
นี่แฟนคลับได้จูบแต่แฟนคลับต้องเสียเท่าไหร่รู้ไหม
เฮ้ย
เท่าไหร่ครับ
เก้าหมื่น เก้าหมื่นดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณสามล้าน
สามล้าน
อืมเพื่อแลกจูบกับริคกี้มาร์ติน
โอ้ยจูบขนาดนี้เลยอะ
โอ้ตายตายตาย
อุ้ยแต่ให้จูบขนาดนี้ก็เอานะแต่เขาเป็นสาวนะ
ไม่คือแฟนๆผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบกรี๊ดริคกี้ มาร์ตินถูกไหม
เธอเขาเป็นสาว
เขาเป็นสาวเขาเพิ่งเปิดตัวสามีเขาเนี่ยผัวเขาหล่อเขาอีก
จริงๆเขาเป็นสาวพี่ย่า
คือ อ๋อเหรอแล้วเขาเปิดตัวเลยเหรอว่าเขา
นี่ไง
เขาเนี่ย
เป็น
หนูดูสามีเขาอยู่เมื่อวานสามีเขาหล่อมากเลย
เนี่ยสามีเขาเนี่ย
โอ้ยตายแล้วแล้วแล้วเขาไปจูบผู้หญิงอย่างนี้เขาจะรู้สึกยังไงอะ
เขาคงแบบเสร็จแล้วเขาบอกโอ๊ยตายแล้วชะนีเอ้ยชะนีแหวะแหวะอย่างเงี้ย
โอ
<laughs> ไม่แต่เขารัก
้
ไม่แต่
แฟนคลับไงเงินเขาก็ไปบริจาคเขาไปทำบุญ
แต่สามล้านแพงไปแล้วสามล้านอะ
สามล้านเหรียญเนาะเอ้ยสามไม่สามล้าน
คือเสร็จแล้วเนี่ย
สามล้านบาท
บาทเก้าหมื่นเหรียญ
สามล้านบาทเก้าหมื่นเหรียญเสร็จแล้ว
เออ ใช่
เออ
เงินเข้าไปเข้าองค์กรองค์กรการกุศลอะไรเงี้ยผู้ช่วยแบบคนที่ป่วยเป็นโรคเอดส์
อื
เอออันนี้ดีอันนี้
เขาก็เลยท
ม
อนุโมทนาบุญด้วยครับ
ำน่ารักมาก
แสดงว่าคนที่แบบมาจูบนี่ต้องมีเงินเยอะนะรวย
โอ้ยเป็นหนูหนูก็ยอมเป็นหนูหนูยอม
<laughs> ยอมอะไร
อะ ยอมไม่รู้ยอม
ยอมจ่าย
ถามเลย
ยอมหมด
ยอมจ่ายหรือยอมอะไร
สามล้านถ้าจ่ายสามล้านคุณจะจูบใคร
จัสตินบีเบอร์คนเดียวเท่านั้น้ที่ฉันจะจูบ
โอ
อ้าวแล้วสามีล่ะ
อ้าว ไม่รู้ไม่จูบ
พี่ย่าใครพี่ย่า
สามีจูบได้ฟรีไม่ต้องจ่ายพี่ยะ
อะไร ไม่รู้อ่ะไม่มีอ่ะไม่ยอมจ่ายหรอกขนาดนั้นน่ะ
พี่ยะ ทำไมพี่ยะขี้งกอ่ะ
เพราะว่ามีเงินไม่ถึง
แจ็ค สามล้าน
อันนี้พูดในใจนะ
อ่ะ
อยากจูบคุณธัญญา
โอ๊
อ่ะจริงเหรอ
เออ
นี่พี่เป๊กสามีเขายิงแกแล้วนะตอนนี้
ย เอ อ
ก็ให้พี่เป๊กล้านหนึ่งให้พี่ย่าสองล้าน
เอาเงินมาเลย
อุ้ย
เอาเงินมาเลยดีกว่า
เดี๋ยวนะทำไม
พี่ย่า
อย่างนี้อ่ะ
เอาอยากได้ตังค์อะ
พี่ย่าไม่รังเกียจเลยเหรอคะ
โอ้โห
รังเกียจก็ส่วนรังเกียจ
เหรอ
นะต้องจับมันแปรงฟันแล้วก็บ้วนเดตต่อ
อุ้ยได้โตเลยเหรอ
แล้วก็น้ำยาขัดส้วม
หนูว่าพี่ย่าอยาก
ผมไม่จูบพี่นะผมจูบเอมี่แม็กซิมดีกว่า
เอ
สามล้าน
อนี่ถามคุณผู้ชมดีกว่าถามคุณผู้ชมไหมพี่ย่า
สามล้าน เออดีกว่าใช่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดจะต้องเสียเงินนะสามล้านขนาดนั้นเนี่ยจะอยากจูบใครให้เอส
ค่ะ อืม
เอ็ม เอส มาที่สี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะคะ
ตื่นเช้าเราก็ต้องมโนกันหน่อยค่ะฝึกบริหารสมองเรื่องการมโนเรื่องจินตนาการ
อื
ถูกต้อง
เราจะได้
ม
ถูกต้อง
กิ๊บอยากรู้ว่าเออให้ให้ใครอ่ะแล้วเงินเอาเข้าทำบุญด้วย
เออ
ไม่ได้ว่าเงินเอาไปไหนนะเงิน่ทำบุญ
ใช
สามล้านคุณอยากจูบใครครับผมสี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
ด้วย อุ้ยฉันอยากได้จัสตินบีเบอร์ ฉันอยากได้เลยพูดแล้ว
จริงเหรอแล้วสามีไม่โกรธอะเนี่ย
แล้วถ้า แล้วถ้าจัสตินบีเบอร์รัวลิ้นขนาดนั้นมันแบบ
โอ๊ยตายแล้วแล้วลูกอะลูกลูก
โอ้ยตายแล้วไป
อยู่ข้างในไงอยู่ข้างในลูกก็ดีดดิ้นหนูดิ้นว้าวจัสตินว้าวจัสตินอย่างเงี้ยลูกก็ชอบ
ไม่ไหวนะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
คลิปรายการจบแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดคลิปเด็ด ๆ อัปเดตแบบ real time กดนี่เลยค่ะ subscribe รับรองไม่ผิดหวังค่ะ กดเลย